กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย เช้านี้ผมตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกที่แปลกกว่าทุกวัน อาจจะเป็นเพราะว่าบรรยากาศยามพระอาทิตย์ขึ้นที่ผมและจัสตินเดินทางมาสัมผัสในครั้งนี้นั้นทำให้ผมเข้าใจถึงคำว่าบริสุทธิ์ สมกับชื่อของบ้านที่เรามาพักในครั้งนี้ บ้านพักหน้าตาเรียบง่าย แต่ว่าแฝงไปด้วยเทคโนโลยีที่กลมกลืนไปกับแนวคิดเชิงอนุรักษ์ที่แทรกตัวอยู่ท่ามกลางสายหมอกบนเขื่อนศรีนครินทร์แห่งนี้ วันนี้ผมและจัสตินจะพาคุณไปรู้จักกับบ้าน Karin กันครับ หลายๆคนคงอยากจะทราบก่อนเลย Karin นี้แปลว่าอะไรและมาจากไหนครับ
ชื่อ Karin น่ะมีรากมาจากภาษาสแกนดิเนเวียนนะคะ แปลว่า pure and clean เราอยากจะให้ที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็น livable showroom เหมือนกับเป็นโชว์รูมที่โชว์นวัตกรรมทางด้านพลังงาน แล้วก็ภารกิจของกฟผ.ในพื้นที่ที่คนสามารถจะเข้ามาทดลองอยู่ได้
แสดงว่า อี แก ยังอยากจะบอกอะไรบางอย่างว่านี่คือ the future
ค่ะ
this is something ที่เลือกได้ แล้วมันเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อม เกี่ยวข้องกับการเป็นอยู่แห่งอนาคต
ก็จะมี สาม รูปแบบเป็น สามโมเดลที่เราทำนะคะ
ครับ
ระบบแรกนะคะจะเป็น Islanding Mode ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปอยู่ในที่พื้นที่ห่างไกลที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงอะค่ะ บ้านนี้จะสามารถเป็น Islanding Mode ที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วจะมีแบบที่ สอง ก็คือจะเป็น Zero Net Energy System เพื่อรองรับการใช้พลังงานไฟฟ้าและการกักเก็บไฟฟ้าที่เพียงพอที่จะใช้ทั้งกลางวันกลางคืน โดยที่แต่ละเดือนน่ะไม่ต้องจ่ายค่าไฟเพิ่ม แบบที่ สาม เป็น Prosumager System ค่ะ คือจะเป็นอีก step หนึ่งคือต้องการที่จะ manage ในส่วนของการใช้พลังงานของตัวเองได้ด้วยค่ะ ส่วนนี้ก็คือเหมือนกับว่ารองรับการ ซื้อขายไฟในอนาคต จะมีการพัฒนาระบบ peer to peer platform ที่คนซื้อขายสามารถเลือกแหล่งของพลังงานได้ตั้งราคาขายได้เนี่ยค่ะ บ้านนี้เราออกแบบโดยใช้หลักเกณฑ์ของบ้านเบอร์ห้าค่ะ ซึ่งการออกแบบเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นหลัก สี่ อี คือจริงๆ อันแรกเป็นเรื่องของ Eco Design Eco Design คือสิ่งที่คุณสัมผัสตอนนี้ค่ะ
โอเค
คือใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ ถ้าอากาศดีเราเปิดประตูไม่ต้องเปิดแอร์ ลม flow ดี แล้วก็แสงธรรมชาติเข้ามาทำให้แบบว่าเราไม่ต้องใช้แสงสว่าง E ที่สอง envelope บ้านนี้ถ้าเกิดสังเกตดีๆ ผนังจะค่อนข้างหนา เพราะเราใช้อิฐมวลเบาสองก้อน แล้วมี air gap ตรงกลาง กระจกอันนี้กันความร้อนเข้ามา
รู้สึกได้เลยฮะ
ค่ะใช่ค่ะ E ที่สามคนจะคุ้นเคยอยู่แล้วค่ะ คือเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ห้า E สุดท้ายคือที่สำคัญของเราคือ Energy Management ระบบบริหารจัดการพลังงานค่ะ
ว้าว
ซึ่งที่บ้านนี้ใช้ระบบเป็น Smart ด้วยมี เอ ไอ อยู่เบื้องหลัง
Destiny ของ อี แก จริงๆแล้วเนี่ยคือต้องการให้คนไทยไปอยู่ณจุดใดในการใช้ไฟฟ้าในวันข้างหน้า
ให้ไฟฟ้าเป็นพื้นฐานของความสุขของชีวิตเขาอะค่ะ
ตอนนี้ด้วยความยั่งยืนในการดูแลไม่ใช่เฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมและสภาพแวดล้อมแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำอยู่อย่างต่อเนื่องคืออะไรบ้าง
บ้านเราอะอยู่ข้างๆกับชุมชนดังนั้นเราอะต้องการให้ชุมชนเติบโตไปด้วยกันเกื้อกูลกันก็คือจะเป็นแบบว่าสินค้าชุมชนที่โด่งดังของที่นี่
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าผมจะเริ่มนับหนึ่งเหมือนท่านผู้ชมที่รับหนึ่งอยู่เนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องเริ่มทำอะไรยังไงบ้าง
สิ่งที่เราโฟกัสอะคือเป็นในเรื่องของ energy solution
ครับ
ทีนี้เราก็ยินดีที่จะสนับสนุนทั้งภาคเอกชนภาคธุรกิจที่อยากจะมีบ้านที่เป็นลักษณะแบบนี้ อนาคตอาจจะมีเป็น wellness village เพราะว่าเรากำลังเข้าสู่ aging society บางอย่างเนี่ยคือมันสามารถจะตอบโจทย์ในเรื่องของคุณภาพชีวิตได้ดีมาก
ครับ ว้าว เรื่องดีๆได้เกิดขึ้นแล้วที่นี่นะครับ